อ้าวสวัสดีครับผมเอพุทธศรัทธานะครับตอนนี้อยู่ที่วัดจุกเฌอนะครับตอนนี้เรามีนะครับตู้ทำเนียบนะครับวัตถุมงคลของหลวงพ่อช้างนะครับให้ พี่น้องพุทธศาสนิกชนนะครับนักสะสมทุกท่านนะครับผู้สนใจในวัตถุมงคลหลวงพ่อช้างนะครับก็จะมี บอกนะครับว่าวัตถุมงคลแต่ละรุ่นนะครับตั้งแต่รุ่นเก่าๆนะครับสร้างเมื่อไหร่จำนวนเท่าไหร่นะครับจะเป็นตู้ยาวนะครับจะเป็นตู้ ที่ไว้โชว์วัตถุมงคลเท่านั้นนะครับตู้นี้นะครับก็จะมีบอกนะครับวัตถุประสงค์จำนวนการสร้างนะครับ นี่นะครับ ชัดเจนนะครับของทางวัดนะครับผม หลวงพ่อจะจัดสร้างวัตถุมงคลมานานนะครับหลายสิบปีแล้วนะครับแต่ว่า ผู้คนทั่วไปยังไม่ค่อยทราบนะครับตอนนี้ก็มาดูได้นะครับอันนี้จำนวนสร้างเท่าไหร่แบบไหนนะครับศึกษาก่อนสะสมนะครับก็มาได้นะครับ นี่นะครับก็จะมีรายละเอียดนะครับปีห้าเก้าสร้างกี่องค์ขุนแผนสร้างกี่องค์แบบนี้นะครับ เหรียญรุ่นแรกนะครับ เขี้ยวงาต่างๆนะครับผมแล้วก็วัตถุมงคลยอดนิยมนะครับท้าวเวสสุวรรณนะครับแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะครับจำนวนการจัดสร้างยังไงแบบไหนนะครับก็สอบถามน้องคนนี้ได้นะครับน้องน้องแก๊ปนะครับนี่ในศิษย์เอกหลวงพ่อนะครับเห็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับผม ก็มาดูได้นะครับมี กะโหลกเสือเขี้ยวเสือมี อะไรเนี่ยครับวัตถุมงคลรุ่นเก่าๆนะครับของทาง พระเดชพระคุณหลวงพ่อชานะครับได้สร้างเอาไว้นะครับผมก็มาชมได้นะครับสอบถามได้นะครับ สนใจอะไรแบบไหนนะครับวิธีการจัดสร้างเป็นยังไงเข้มขลังขนาดไหนมีประสบการณ์อะไรถามน้องคนนี้ได้นะครับรู้ทุกอย่าง <laughs>